วันนี้เราก็มาล่าอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้เรามาล่าเพรียงนะครับ บางคนอาจไม่รู้จักนะครับ เพรียง ส่วนมากก็จะแช่น้ำมะพร้าวกินนะครับ นี่ทั้งตัวเลยนี่
โอ้โหนี่ทั้งอันอีกหญิงเลย เต็มขวดไหมหญิงเอาขวดใหม่ๆเลยไหมถุงไอ้ฝาถุงใหม่ๆเลยหญิงนี่
นี่
น้าตัดออกไม่ได้เหรอ
นี่อีกนี่
ใส่ขวดแล้วเราไปล้างใส่ขวดแล้วเราไปล้าง
ไม่นะ
ฮะ
เออตัดออกมาแล้วก็แยกยกไว้ที่ได้
เนี่ยมันต้องหาอะไรมาทุบมาแล้วค่อยแงะทุบแล้วแงะฟันมันจะแหลกไง
แล้วทำอะไรกินอ่ะ
มันไม่มี
โอ้โหตัว
โอ้เบลอเลยวะ
วันนี้ใครใครใครยอมเสียสละไปเอาเลื่อยมาคนนะ
โอ้ย
ไม่มีกลิ่นเลย
งามเลยแหละ
ไม่อะไร
ยืมใครได้บ้างเนี่ย
โอ้โหกลับไปบ้านอีกนะไปเลยที่บ้านเหรอ
เลยน้ำเค็ม
ก็แป๊บเดียวบิดคนบิดเร็วๆนี่เดี๋ยวไม่ได้ด้วยตัวนี้อีก
อืม
นี่มันมันยาว
ต้องค่อยๆเนี่ย
ดึงไม่ออกครับ
ค่อยๆ ค่อยๆกระดึบกระดึบเอาข้างในออกมา เวลาเดี๋ยวขาดเราเฉาะเอาอีก
โอ้โหอร่อยนะเฮ้ย ขาด
โอ้ยเสียดายบอกแล้วเอาฝานมาก็ลืมนะ โอ้ยอันแช่น้ำมีอันนึง ไม่ต้องไปวันนี้ฟันตรงนี้ก็พอกินเฉย
อืม
อืม
อร่อย จะขาดตรง
อืม
เบียร์
เออขาดอย่างเดียวคือเบียร์
ครับซาซิมินะครับเพียงซาซิมินะครับวันนี้
อืมอืม โอ้โหหมดแล้วมั้ยตัวมาแล้วล่ะ
กินกับไม้เลย โอ้โห
หมดหมดตัวขึ้นมาแล้วนี่
ดูนะครับ
รูดขี่นิดนึง
ดูขี้ออกก่อนนะ
ดำๆนิดนึง เออทำขาดตัวไม่รีดออก
เอาขี้มันออกก่อนนะครับ
อืม ออกมา ดูแต่ตัวใสๆ
ดูแต่เอาขี้ออกเยอะก็ไม่อร่อยนะมัน
อืม ไม่ใช่ไอ้ขาวๆนั่นไม่ใช่ขี้มัน
อืม
ไอ้ดำๆอย่างเดียวอืมดำๆเนี่ยนี่ ขาวๆมันไขมันเนี่ยขาวๆอย่างนี้
ยังไงรสชาติ
นี่หัวกินไม่ได้แข็ง
อืม